เครื่องผม โอ้ ใช่บ่เก่ง
ฮะ
เก่งบ่เก่งบ่มักของขม
ใส่ก็บ่ขมใส่บ่ขมดอก
บ่เก่งบ่มักขม
เอาขมแห้งก็ได้บ่ขมแห้งก็ได้
มันบ่ขม
แต่มื้อนั้นแซ่บเลยว่ะใส่ผักสะเดาที่เราใส่มื้อนั้นนะขม
แต่ส้มมาขมเนาะ
แซ่บเลย
คนมาขมก็เสียบ อำลำจังหน่อยแหละให้มันซึมเฮาเก่งบ่มักขม
เดี๋ยวใส่จังหน่อยเห็นไหมใส่ผักกาดหน้าผักกาดน้ำบ่ขม มันมันหอม
โอ้โหอีขน
โอ้โห โคตรน่าเกลียดเลยถอนยังไม่ได้เท่าไหร่เลยเอาเป็นลนซะแล้ว
ถอนยังบ่ทันได้เลยเว้ยกูโพดโพดมันขิว
ดับครับ
บ่ได้ฆ่าชีวิตอีหยังจักอย่างเลยอยู่นี่
ปั้นเตย ปั้นเตยยิ่งดับยิ่งยิ่งแดก
อืมห้ามเตือนไม้แตก
เมนูนกพิราบบ่เนี่ย
ยิ่งแหลกคูยางหนูเนื้อขาตายเบิด
ไตมืด หอนดูซิ่ง
ยิ่งกับตายเอามาเหลือแต่ไข่หำกับเอามา
เหี่ยวเบิด
จะสนามมาคั่วกัน สิเก็บถึงเลย
ใครอยู่มากก็ได้ผ่านสบายใจแล้ว ผู้เป็นเคยอยู่น้ำดงน้ำดอน
อาจารย์นะไปตามอาจารย์ เมียเราไปมา
เมียไวมาก
โอ้เตยหนูเตย
แล้วอย่ามา แก่เราแล้ววะ
เตยหนูเตยย่าง
แนวเสียบ สัตว์สงวน
หนูนะ
บอกเป็นสนะ ที่จับเป็นเบิดประเทศว่าจะกินสัตว์สงวน เขาลูกสาวก็ว่าได้ได้ได้บ่เห็นเอามาให้กินได้เพีย ไม้ปากไม้ปีเนี่ยก็บ่ปีได้ก็ซื้อแต่ได้หนูเลี้ยงเขากิน เรื่องจริงครับผมลูกผู้ชายตัวจริงครับ
ไม่ฟังข้างในหน่อย
นี่ดีเนาะ นะ
ไม่ฟังข้างไหน
เดี๋ยวเราจะของมัน
มาจากทางหลังแล้ววะ
เป็นเป็นอะไรมาในนี่
โอ้ผมยังคุยแล้วแต่ว่า
อ่านพรเลย
เดี๋ยวจะเป็นเพราะว่ามันผู้ใด
เผาแม่ง
เก่งยังนี่เก่งนี่
พอครัวพอครัว ฮะ
เอาไปเพิ่นแม่นี่ แล้วแล้วก็ไปเพิ่นขั้วว่ะ
มาปลาไปยังครับ
พอครัวพอครัว
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไฟมันทางห้างอยู่บ่
ไฟผู้ใด
แล้วเจ้าก้าวข้างมาสิที่มาใส่บุบุมา
เออน่ะมีมีแต่ไฟไอ้น่ะ
ไอ้ทีมเดียวแหละทีมเดียวอู้ไปเลยทีม
อู้
ลงน้ำเก่าลงน้ำเก่า
ฝงมาได้ไกล
ทีมงานเลี้ยงอีหล่านนี่แหละ
ใช่ใช่ดีป่ะ
มีแต่ไฟไอ้ล่ะมึงมึงมึงต้องตื่นดอก
เขานึกว่ามันเขานึกว่ามันเขานึกว่ามันซุ่มมูไข่เด้บางหันเขามานี่
เออบ่ต้องตื่นบ่ต้องตื่น
จะว่า เอ๊ะเป็นเกมตัวนี้บอกกู
หลีเลยเหรอหลีเลยเหรอเห็นแล้วหลีเลยเหรอ
เว้ยตัวเกม ว่ามันไพ่ซุ่มมู
มีแต่ไฟอ่านล่ะ
ซุ่มซี่ซุ่มหามาเลย
บ่ต้องตื่นเด้อ
เนี่ย
บ่ต้องตกใจ
ก็มันพันดูอยู่เอาดิ
ตัวไฟคือแกงแท้เห็นยังกะถ้าสิบาเป็นยังไงดึงอีกทีเนาะ
เอามาเฮ็ดกับข้าวกิน ยิ่งนกยิ่งหนูกิน
เอื้อตัวกู เจ้าส่งพ่อเจ้าข่อยตัวเก๋ได้ตรงตัวหัน้
โอ ย
พ่อเจ้าข่อยตัวเก๋ได้บางหันก็ได้
ลกแกเห็นยัง
แต่ก็ตัวเก๋เสียเจ้า
เอาแล้วกูดิ กูหลีอยู่บอกไหนวะ
มึงร้อนดิ
บ่ได้ดอนบ่ธรรมดาล่ะจังเป็นบ่ได้ยากมาก
โอ้มีของก็ต้องธรรมดาแหละ
บ่มีดอกยากว่าพ่อเสียเพิ่นเนาะ กำลังผู้ผู้ใดเนาะคือหลายหลายใส่ก็ยิงแกงเนาะ
เดี๋ยวบอกมาดขึ้นบ่ตื่นแน่น่ะ
กูเดี๋ยวบ่เห็นดอกเสือดิ
เกือบนั่งขนาดห้าหุ่นพอดีเนาะ
ไปเลยกู ถือยิ่งก็ถือยิ่งตายก่อนหมด
เฮ้ย
เหี้ยนี่แหละสัก
เรียนอยู่พอเรียนก่อน
ไตบ่
เออ เอาเว้ยเดี๋ยวหน้า
เอาลูกขึ้นมาแล้วบอกกระเป๋านี่น่ะ
วิธีการแหวะไต
อืม
เขาบอก
กันไว้ไต
เอาลูกยางใส่โต๊ะหันตัวเรียนนี่น่ะ
หลอกมากสิ
โอ้ยต่างหลังว่าถือแล้ว
น่ะมันก็เรียบร้อย
ใครยุ่นหมดเนี่ยปืนยิงไปกัน
เรียบร้อยเลย
นึกว่าไม่นั่น
ตายตายกูตาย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 เดี๋ยว
บ่แน่แล้ว
มึงกินมึงกินของกันเร็วเร็วออก ออก กินของกันเด้อ อาหารเม็ด ไม่เจอของเปลือก ก็ต้องมาคิดอยู่ใส่อ๋อ
ลูกพี่หลับ นี่เขาได้ไม่ได้เขาเปลือกว่ะเดี๋ยวเอิร์กไม่ได้เขาเปลือกอะ
เตะมึงลงถึงไม่ยันห้างไงเตะ
มาทีมงานนายพันมานี่เฮ้ย
เงินบ่
ทีมงานนี่สายญาติใจไม้แจกนี่
เขามึงได้ดิมุนลูกหม่องนะเว้ย
ดีดนะ
ฮะ
หมอจะหักเนี่ยซับถอด
ฮะ
จะซับถอดให้
บอยอีกเหรอ เอาเอาอีกบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟัง เดี๋ยวล้างก่อน เอาล้างเดี๋ยวซับถอดตั้งหัก
จะหล่อหลอกกูมาสิวันแล้ว มึงอย่าเข้าไปเด้อบอกเขานู่นเนี่ย
มึงสิไปใส่น่ะ อ๊อบ มึงสิไปใส่ เอา ไป
ขนาด
เฮ้ยเข้ามา
โอ้โห หุง
เฮ้ยเข้ามาอีก
เขาบ่อสนาม
แม่นบ่เนาะ
สนามภาคได้เลย
เต็มเลยบ่เสียเต็มเลยเต็มเปี้ยเลยบ่
อ๋อมึงเสียนเสียนดูบ่อสนามเสียนเสียนพัดปะ
นี่เลยผมลองดู
นี่ฝามันดิ
อู้หลายเด้น้ำหลาย
ฝามันดิ
ไปกินดิ
เฮ้ยไปกินบ่รอด
กลับไปกินต้มมาม่าบ่แม่นเด้
กูบ่กินก็ได้แต่ว่าว่าสู้ดิ
มึงกินได้กินเลย
มันแกงกินไปเลย กูบ่กิน
บ่รองรับว่ะ
เพราะหุงยังไงมันก็บ่สุกก็เหี้ย
เอา
ได้กันไปเลย
กันแล้วเอาตั้งเลย
คือหมอไปผ่านแล้ว
ตั้ง
สนาม
ตั้งกลางกลาง
รอรอรอเบิ่งมันสุกได้บ่เนี่ย
อืม
รอรอ เอาเมนูไหนก่อนดิต่อไปดิ
มันต้องยืมมีดนะครับ
เฮ้ยเอาเมนูไหนตอนตัวต่อไปดิ
โอ้ถ่ายดีก่อนถามว่าสาระมันสุก มึงถอดไปดิ
ยังบักไว้อยู่ดิ
เอาก็บ่เห็นเบิดไหมเนินไหม
บักไว้แตะทอด
เสียอยู่
โอ้ไม่เห็นเห็นเขากัน
ยันกูยันยันบ่เสร็จดิ
เจ้าสามคนยืนอยู่นี่จะว่าพี่จะ ผ่านสนามทั้งนั้นนี่ จะน่าวิกเนี่ย
บ่บ่บ่เคยหุงคือกันเด้อบ่จังซี่ หุงแต่บ่ไฟฟ้าเด้อ
เอาเจ้าบ่ได้หุงดิ เอาภาคสนามกับหุงแล้วเนาะ
ผม
เออหุงแล้วเนาะเอาภาคสนาม
บ่บ่บ่เคยหุงเลย
โอ้
หุงแต่หม้อไฟฟ้ากับหม้อโลครัวนะ
ภาคสนามก็มีแต่หมอนี่
บางนี่มันยิงปืนได้มันได้ยิงปืนจาก
โอ้ไปแล้วไม่แพ้กินน้ำเด้อ
เอาเบิ่ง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 เออเบิ่งเซียนเบิ่งเซียนเอาเบิ่งพาดเขากัน
นี่
อยู่แต่กับดงเนาะ
เอาเบิ่งเบิ่งครับ สุกบ่สุก
น้ำไอ้เนี้ย
ไหนมันเก่าอยู่ โอ้ยเจ้า
เอาเอามาไว้เอามาไว้เอามาไว้เอาได้ทดสอบเบิ่งซื่อ เออ
เขาสิสู้วะ
มันจะได้กินกับเขาวไก่บ่ล่ะเฮานี่มันรอเขานี่
หมอสนาม
เออได้กิน
อะไรอยากได้อะไรบอกมาอะไรขมๆใส่จักหน่อยพอ
อืมเนาะ
อันนี้ยังก็เอาเอาอันนี้ยังก็ผัดเผ็ดบ่
ดอกสะเดา
ดอกสะเดาใส่ได้อยู่
ประเภท
จักเร็ว
หยอดมันเหรอ
มากินขมไหมมึงหันไหม
ตรงไหน
เจ้าหูจะไปเก็บว่าไผที่หูเดี๋ยวนี้ว่ากินขมอยู่ไส
เต้ย พันยังนะแกนขม
หูจักอยู่บ่เต้ย
แกนขม
อยู่ท่อหน้าท่อไหม
มาละมาละ ยอดมาละ
อยู่หน้าท่อไหม
หูจักดอกอันไหนแกนขม จักไปแกนบ่ขม
บ้านไก่เจ้ย แม่นว่าเขาซุกบนนั้นซักประมาทว่าไรเด้มาเลยเป้าเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้
กำลังจิตักเขาขึ้นนั่น
เต้ยเต้สกูป
กำลังกำลังหิวเลยนี่กำลังหิวเลยนี่
เรียบร้อยดี
ฮะ
เดี๋ยวมาข้างมา
กำลังหิวเลยนี่ อุ้ยทม
ไปหยัง
เฮ้ยให้ให้เปิดมึงดู
สุดยอด
โอ้ย
ดิบบ่
เอาสิเมือง เออ
ผลนกอีกแล้ว
เออ คือฟูดิเหรอว้ายคนโดนเขาไปแล้ว
อืมคือยังไงครับจังน้อยนะข้างจังน้อยนะเหมือน
ข้างผักให้มันข้างว่าข้างข้างเลยนะ พอดีเลย
เห็นแต่ใหม่มาแซ่บ
โอ้
พิษพิษพิษถือเราเนี่ย
หอม เอาหนันมาที่นี่ ผักกาดอืมเนาะ
เนี่ย
โอ้ถ้าบ่ได้ตรงนี่บ่ได้พื้นดีปะเนี่ย
ปิดไฟซะซะของเจ้าดิ ปิดไฟซะ
กัดหน้าไหม
เออ เออ
ผักกาดหน้าไหม
พ่อได้เฮ็ดละ
ประกาศนะ เห็นไหม
ผักกาดหน้าผักกาดคมไหม เขาบ่ใส่ก็ได้เขาใส่ อืมเนาะ
เครื่องปรุงเท่าไหร่ พริกลูกโดดด้วยลูกโดดขวด
ยอดข้าววะ
กะละมังหนึ่ง
แมนแมนเอามามา
เนี่ยลูกโดดนะ อ่ารอ
เนี่ย
ซุกมันก็เลย
เครื่องเต็มเลย
เขาใส่นี่ก่อนมาเขาไปหาเก็บผักขมป่ะ เข้า เต้ไปเก็บป่ะ
เนี่ยเสร็จแล้ว
อุ้ยเขาก็ต้องค่อยกินนิด ไป
เพราะอะไรนะ
เว้ยจังไหนกันเนอะ เฮ้ยยอดมันสุกกว่านี้มั้ย
ยังดิ้นเดวๆอยู่เลยเมื่อกี้นี่
เออพักยัง เอากูกินแล้วเหรอ
ปรุงแล้วนะผงชูรสอย่างใส่แล้วดิ
สุดยอด
เรียบร้อย
ไอ้ยา
ยกสามยกสาม โอ้อิ่ม
โอเคโอเคฮะ
กำลังลืมพัวนะทุ่ม
เนี่ย
ยอดผักบุ้งเจ้า
อืม
ไม่แม่ล่มนะ
รออะไรอ่ะ
เอากินมัน
เรารออะไรอ่ะ อู้เห็นสวยใส่เขาเลยเว้ย
รอเฮียอะไรล่ะ
รอเหี้ยเลยวะจัดไป ไฟกระพริบสิครับพี่น้อง
โอ้
เด็กๆจำไหนกับตั๊กคนนั้นแหละ เอ้ยเขาไหมเอาลูกชายกันนั่งไง
กระบาดนี้ก่อน
อุ้ย
เอาเนี่ยเปี้ย
โอ้ยจันกินหัวด้วยนะ คือว่าแล้วมาแล้วบอกกินกินเราอย่างนี้
เมืองสนามรองรับเลยห้าคน
แต่ลูกพี่มาเนี่ยมันกินเขาเราก็ลูกพี่ได้บ่นี่
บ่
ลูกพี่เลือกเลยนะ
หอมหอมส้มหอมวะ
เขาไม่เอ้ยเขาไม่เอ้ยเขาไม่เอ้ยเขาไม่เขาไม่เอ้ย
มาไม่เสีย
เดี๋ยวตั้งกล้องนะ
เขาไม่เตยย้ำผมไม่เตยนะนี่ แม่ผมเสร็จยังมันกลับมาเสร็จจะสวยเลย
โอเค
มาไหมเจ๊ง
เออครั้งแรกเลย
โอ้สุดยอด
สุดยอดวัน
เอากิน ทำบ่ยิ้ม
บ่ยิ้มคือบ่ยิ้ม
บอกกัน มากันกินเหมือนกันกินเหมือน
แน่รู้
ไม่กินที่บ้าน
เดี๋ยวเกิดเรียบร้อยเลย
โอ้ โดนไหม จักเม็ดมันเนี่ยเต็มปากเลย
ลูกโดดนะ เทียบมันนี่เทียบเทียบมัน
เฮ้ยอย่าบังกล้องบังกล้องไม่ได้ไทยดิ
เทียบสิ
เออ เขาพืช พืชอันเดียวเลย
แซ่บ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 หอม
เดียวอยู่ ว้ายสุดยอดเลย
คนดีๆมันหอนอยู่มันหอนมันหอนมันหอนอยู่
วัน สุดยอดควันเลยอ่ะ
ขวดมันมันหอน
คือเจ๋ง
เอ้าเอาอยู่ครับ
บอกกินก็ได้อย่าพ่อเลย
กินเลย
เอาเขา เขา
มากินล้วน
เอาดิจานสวยดิเดี๋ยว
ของของ
ถึงก็เบิร์ดหรอก
อ๋อบักโดดไหม
บุเก่งบ่ยากเลย กินบ่เยี่ยมบ้านกัน เขาคือเหี่ยวไปให้อยู่ดิ เดี๋ยวว่า
แม่นบ่ล่ะ
จากเดือนแบบดาจะเหลือเยอะ เหลือจากเบี้ยว
กองแกงกองแกงในขวดเลย
เหลือจากเอเลี่ยน เอาว่าไหนเขาใช่ไหม
เอาเลยครับ
ของเลยของเลย
นี่
ของของของ
เขาจะปวดเลย สาหง
ถ้าอย่าพริกบอกไม่กล้ากินกัน
สุดยอดเลยเขา ปอน แบงของเขาสุดยอดเลยวะห่อน โอ้นะครับ เมื่อนี้เนี่ยสุดยอดนักเพื่อมากเลย
อืม
เครื่องครบเลย
ดีแล้ว
ร้อน ดูมันต่อดีเนาะ กินเสียงมันจะทาง ทรมานไหม ยังเลย